สนับสนุนโดย ประกันชั้นหนึ่ง พี่ช้างคืนเงิน
การทุจริตภาครัฐกลายเป็นปัญหาใหญ่ ฉุดดัชนีความเชื่อมั่นของไทยให้ลดต่ำลง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้มูลความผิดของตำรวจ และเอกชน ในข้อหาร่วมกันฮั้วประมูลในการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ เราไปติดตามเรื่องนี้ และหวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคดีอื่นๆ ในการจัดซื้อจัดจ้างในภาครัฐ โครงการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจขนาด สองร้อย ซีซี พร้อมอุปกรณ์ทดแทนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นับเป็นคดีที่กระทำความผิดตามพรบความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือพรบฮั้วประมูล คดีลักษณะเช่นนี้ที่ฉุดดัชนีความเชื่อมั่นด้านคอร์รัปชันของไทยให้ลดต่ำลง คดีนี้มีที่มาโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจเพื่อทดแทนรุ่นเก่า เปิดให้ผู้สนใจซื้อซองเสนอราคา โดยมีผู้ซื้อซอง หก ราย แต่ยื่นซองเพียง สาม ราย และมีบริษัทคาร์แทร็กกิ้งจำกัด เพียงรายเดียวเท่านั้นที่เสนอรถจักรยานยนต์ยี่ห้อไทเกอร์รุ่นบ็อกเซอร์ สองร้อย แต่แทนที่คณะกรรมการประกวดราคาจะเสนอให้ยกเลิกการประกวดราคา กรรมการกลับให้จัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์จนเป็นชนวนที่นำมาสู่ความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองปราบปรามสอบสวนเรื่องนี้มานาน เนื่องจากพาดพิงตำรวจระดับสูงหลายคนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว และยังรับราชการอยู่ รวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงการคลัง และหน่วยงานรัฐอีกหลายแห่ง คดีได้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติโดยการสอบสวนใช้เวลานานหลายปี ในที่สุดก็พบว่าการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจขนาด สองร้อย ซีซี พร้อมอุปกรณ์ทดแทนที่มีความผิดปกติหลายอย่าง เริ่มจากคณะกรรมการประกวดราคา ไม่ได้เสนอให้ยกเลิกการประกวดราคา โดยไม่อ้างเหตุผลความจำเป็นที่ต้องจัดซื้อ ทั้งที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีการแก้สเปคเพื่อเอื้อเอกชนรายเดียว อีกทั้งบริษัทคาร์แทร็กกิ้งจำกัดก็ขาดคุณสมบัติของผู้เสนอราคาที่จะต้องมีตัวแทนจำหน่ายซ่อมให้ได้ครบ เจ็ดสิบหก จังหวัด แต่ข้อเท็จจริงกลับพบว่าบริษัทคาร์แทร็กกิ้งไม่มีตัวแทนจำหน่ายที่สามารถให้บริการครบทุกจังหวัด ด้วยเหตุนี้เองได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ เนื่องจากตำรวจไม่สามารถนำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมบำรุงตามสัญญาได้ ขณะที่อัตราเร่งของรถก็ทำความเร็วได้ไม่เท่ากับรถยี่ห้ออื่น และมีอุบัติเหตุหลายครั้งที่สาเหตุมาจากความบกพร่องของอุปกรณ์ของตัวรถทำให้ตำรวจหลายนายได้รับบาดเจ็บสาหัส ทีมข่าว Nation X Files ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจนครบาลแห่งหนึ่ง พบซากรถจักรยานยนต์ไทเกอร์หลายสิบคันจอดทิ้งไว้ ทีมข่าวสอบถามนายดาบตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันยังใช้รถจักรยานยนต์รุ่นนี้ โดยใช้มานานกว่า สิบ ปีแล้ว ทำให้ทราบว่ารถรุ่นนี้ก็เหมือนกับยี่ห้ออื่นทั่วไป ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการบำรุงรักษา แต่ยอมรับว่าศูนย์บริการมีไม่มากนัก
ขับเขาขับได้ตลอดแต่คนอื่นเขาส่วนมากเขาไม่รักษามันเครื่องไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็ต้องเปลี่ยนนะมันรถนะสองพันสามพันเราก็ต้องทำใช่ไหมแต่ถ้าปล่อยกูรองบหลวงทำเดี๋ยวก็จบเลยก็จอดระเนระนาดไปเลย
อือฮึ อ่ะแล้วซ่อมที่ไหนเขาบอกว่ามีศูนย์ซ่อม
ศูนย์ซ่อมอยู่ตรงไหนอยู่เลยเมเจอร์ไปซ้ายมือ
ตอนนี้ยังมีอยู่
ตรงข้ามธนาคารกสิกรไทยเข้าไป เข้าไปในเอ่อมันจะขายล้อวงรถอะเข้าไปซ้ายสุด เลยเมเจอร์ไปเนี่ยจะอยู่ก่อนถึงปั๊มน้ำมันซ้ายมือเข้าไปซ้ายเอ่อนู่นเลยเข้าไปมันจะมีขายรถ
อือฮึ
ขายยางรถอะนะเข้าไปสุดซอยมันจะเข้าไปด้านหลังสุดมันจะเป็นออฟฟิศด้านหลัง
อือฮึ อือฮึ
ที่อื่นก็มาซ่อมที่นี่กันบางทีที่อยู่มินบุรีมาซ่อมบางทีเขาไกลเขาไม่อยากมา
แล้วต่างจังหวัดทำไง
ต่างจังหวัดเขาก็น่าจะไม่รู้เขามีศูนย์ซ่อมเขาบอกว่ามีศูนย์ซ่อมเป็นจุดๆนะ
หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มติคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้มูลความผิดพลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัญ ผู้บังคับการพลาธิการและสัมภวุฒิ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่ากระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ในฐานะรับผิดชอบโครงการ ทราบรายละเอียดทุกขั้นตอน กลับกระทำความผิดพรบว่าด้วยการทำผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ฐานเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐกระทำความผิดหรือกระทำการใด มุ่งหมายไม่ให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม เพื่อเอื้ออำนวยแก่ผู้เข้าเสนอราคารายใด ให้เป็นผู้มีสิทธิ์ทำสัญญากับหน่วยงานของรัฐ และฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นความผิดวินัยฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบ เพื่อให้ตนเองและผู้อื่นได้รับประโยชน์ที่มิควรได้ ตามพรบตำรวจพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา เจ็ดสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง สำหรับผู้ถูกกล่าวหาอื่นประกอบด้วย พลตำรวจตรีประชินวารี พลตำรวจตรีสมพงษ์น้าเจริญ และพลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยพินโย ในฐานะกรรมการประกวดราคา กลับไม่ตรวจสอบไม่เสนอยกเลิกการประกวดราคา เพื่อประกอบการพิจารณาของผู้บังคับบัญชา จึงถือว่าผิดวินัย การกระทำผิดดังกล่าว เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรง ส่วนพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนง ในฐานะกรรมการประกวดราคา เป็นข้าราชการบำนาญ จึงไม่มีความผิดทางวินัย คดีนี้มีเอกชนร่วมทำผิดด้วย ปปช.นั้นพบว่าการกระทำความผิดของนางสาวรักชนก แจะซ้าย หรือนางสาวสุพิญชยา สองมณี กรรมการผู้จัดการบริษัทคาร์แท็กกิ้งจำกัด ที่ได้เสนอราคาต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเสนอเอกสารหนังสือรับรองการเป็นตัวแทนจำหน่าย ให้บริการซ่อมบำรุงตามมาตรฐานว่ามีตัวแทนจำหน่ายให้บริการครบ เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อให้มีเจตนาให้คณะกรรมการประกวดราคา พิจารณาให้บริษัทคาร์แท็กกิ้งจำกัดเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับการเสนอราคา การกระทำดังกล่าว ถือว่านางสาวรักชนกได้กระทำการอันเป็นเท็จ เป็นความผิดฐานร่วมกันในการเสนอราคา โดยเอาเปรียบแก่หน่วยงานของรัฐ อันไม่ใช่เป็นไปในทางการประกอบธุรกิจตามปกติ ตามมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ขณะที่กรรมการผู้จัดการบริษัทไทเกอร์มอเตอร์จำกัด ปิติ มโนมัยพิบูลย์ ได้แจ้งรายชื่อที่ตั้งของตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ ซึ่งให้บริการซ่อมบำรุงตามมาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตจำหน่ายรถจักรยานยนต์ของบริษัทไทเกอร์ ครบทุกจังหวัด ซึ่งไม่เป็นความจริง จึงมีมูลความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิดของนางสาวรักชนก อันมีมูลความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ มาตรา สี่ ประกอบมาตรา แปดสิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญา ทีมข่าว Nation X Files ได้เดินทางไปยังจุดที่ตั้งของศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ ที่ถนนพหลโยธินพบว่ามีรถจักรยานยนต์ไทเกอร์มาซ่อมบำรุงจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการบอกว่ายังมีอะไหล่สำหรับรถจักรยานยนต์ไทเกอร์รุ่นบ็อกเซอร์ สองร้อย และมีตำรวจนำรถจักรยานยนต์ไทเกอร์มาซ่อมบำรุงอยู่เป็นประจำ จากนั้นทีมข่าวได้เดินทางไปยังบริษัทมิเลเนียมมอเตอร์จำกัด ตั้งอยู่ถนนแพร่กษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ ซึ่งบริษัทดังกล่าวยังคงผลิตรถจักรยานยนต์ไทเกอร์รุ่นต่างๆออกมาจำหน่าย โดยระบุว่าเป็นรถที่ผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทย โครงการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ยังมีความน่าสนใจ เพราะมีตัวละครเชื่อมโยงกับโครงการเช่ารถยนต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ความเชื่อมโยงนั้นผ่านทางนางสาวรัชนกแจะซ้าย ผู้ถือหุ้นและกรรมการบริษัทคาร์แท็กกิ้งจำกัด เป็นพนักงานในบริษัทเครือสยามคาร์เรนจำกัด ซึ่งมีกลุ่มของนายวินัยพิทักษ์สิทธิ์ นายวิสิทธิ์พิทักษ์สิทธิ์ นายบัณฑิตพิทักษ์สิทธิ์ นายสรันพิทักษ์สิทธิ์ และนายวิสุทธิ์พิทักษ์สิทธิ์ บริษัทสยามคาร์เรนจำกัด ได้เข้าไปเป็นคู่สัญญาเช่ารถยนต์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน สาม รายการ วงเงินกว่า แปดพัน ล้านบาท นอกจากนี้บริษัทในเครือข่ายที่มีผู้ถือหุ้นเชื่อมโยงกันเป็นคู่สัญญาเช่ารถยนต์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเงินกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท บริษัทในเครือข่ายสยามคาร์เรนท์ ห้า แห่ง ได้รับว่าจ้างในการเช่าและจัดซื้อรถยนต์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสาม จนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวน หกสิบสาม ครั้ง รวมวงเงินกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าคดีจัดซื้อจัดจ้างภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะการจัดซื้อรถตู้ตำรวจ จะซ้ำรอยการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ ที่ปปช.ชี้ว่ามีการฮั้วประมูลกันหรือไม่